เรื่องราวของสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชิราชธิดา ก่อนการประชวรของพระองค์มีอาการเช่นนี้ คือ หลังการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด-19 ในช่วงปลายเดือนพฤศจิกายน พระองค์มีอาการเหนื่อยล้า และต่อมามีการสูญเสียสุนัขทรงโปรด จึงเกิดอาการซึมเศร้า และต้องทานยาเพื่อรักษาภาวะซึมเศร้า โดยเริ่มต้นจากเดือนที่ผ่านมา จนกระทั่งเกิดเหตุระหว่างออกกำลังกาย คอยช่วยปั๊มหัวใจให้ใช้เวลานานถึง 1 ชั่วโมง จึงทำให้ซี่โครงหัก ปั๊มหัวใจนานถึง 6 ชั่วโมง และปัจจุบันนี้พระองค์อยู่ได้ด้วยสายออกซิเจนและเครื่องมือ ECMO เท่านั้น และช่วงเวลานั้น หัวใจหยุดเต้นแล้ว จนกระทั่งเฮลิคอปเตอร์มารับ นำส่งโรงพยาบาลจุฬา และนี่คือเรื่องราวของพระองค์ท่านในช่วงเวลาวิกฤตที่ผ่านมา